สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาเจอลุงเริงอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้ลุงก็อยู่กับเกม Alien Shooter นะผมเกมยิงเอเลี่ยนสุดคลาสสิกนะผมเออถ้าใครเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไปกันเลยแต่พูดถึงว่าเกมนี้ก็เกมคลาสสิกมากเลยนะผมตั้งลุงเล่นตั้งแต่สมัยเด็กนะมาไม่เสียเวลาเรากด New Game เลย New Game มา อ่ามีตัวละครชายหญิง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  เอาหญิงดีกว่ามา ส่วนระดับเกมนี่ลุงว่าลุงลุงลุงกระจอกลุงขอ easy แล้วกันมา original ไป continue เลยครับผมมาลุย แหมเปิดเกมนี่นึกถึงวันวานเลยเนาะเปิดฉากมาเป็นด่านนี้เลยครับผมต้องขออภัยด้วยครับลุงลุงมีความสามารถแค่นี้ลุงก็เล่นแค่นี้แหละเล่น easy นี่แหละครับผมยิงตูมมาโอ้โหปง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 เออได้ชีวิตฟรีไปหนึ่งเว้ยพอจำได้เว้ยว่าจุดไหนมีของอะไรยิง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 เออบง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 ถังน้ำมันแตกหมดเลยครับผมตรงนี้มีอะไรไหม เออนี่มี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 มันนีมีมันนียิงต่อยิงต่อบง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  อ่ายิงกำแพงแตกแล้วกำแพงแตกแล้วลุยโอ้ยไม่ใช่กำแพงแตกดิ อืมหน้านี้ ลุงน่าว่าลุงน่าจะไม่ได้ซื้ออะไรลุง continue ไปก่อนแล้วกันเนาะเปิดเกมมันก็มืดแล้วเหรอพี่จะมืดไปถึงไหนไหนเขากด เอฟ หนึ่ง ดูดิคืออะไรอ๋อ เอฟ หนึ่ง นี่ก็คือว่าจะเป็นเกี่ยวกับคีย์ครับผมการเล่นกดอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีอะไรไปก่อนเนาะไม่รู้แหละลุงลุงก็เปิดเปิดไปก่อนนะผมบางบางบางปุ่มลุงก็ไม่รู้ว่ากดยังไงเนาะมาเว้ยเว้ยน่าจะตรงนี้ป่ะเนี่ยเปิดไฟเนี่ยอ่าสว่างจ้าสักทีเมื่อเต๋อเมื่อเต๋อก่อนอื่นไม่สนอะไรครับเอาตังก่อนเอาตังก่อนตังนี่สำคัญเออพูดถึงว่าเกมนี้นี่หลักการสำคัญอีกมาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราต้องมองดูให้ทั่วครับผมรู้สึกเกมนี้เขาช่วยในเรื่องการฝึกสังเกตดีนะผม เนี่ยอย่างลุงเนี้ยลุงเห็นกำแพงแตกงี้ลุงซัดเลยยิงแบบไม่ลังเลเลยเปียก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 เออกำแพงแตกแล้ว เก็บเลยนี่โอ้ได้ shotgun แต่เราไม่เอา shotgun เราจะเล่นปืนพกเนี่ยเปียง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  โอ้โชคดีมี money ใช้แล้วเรามาไปก่อนไปก่อนไปทางไหนวะเออนี่ทางน่าจะทางนี้นะผม มาเปียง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 แจ๊ะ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 เละหมดแล้วเละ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 แจ๊ะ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 โอ้โหถ้าให้แจ๊ะจริงๆไม่ไหวนะครับผมลุงขอเอาเปียงเปียงเปียงแทนแล้วกันโอ้ย headshot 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 เอเลี่ยนทุกตัวเลยว่ะ headshot เลยว่ะโอ้ยขอโทษทีนะลุงใช้คำหยาบเนาะไม่ดีเลยอ่ะมาตุ้มบูมตุ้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 มตายแจ๊ะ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 มีมีทั้งแจ๊ะทั้งตุ้มเลยอารมณ์ไหนวะเนี่ยแตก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 เอเลี่ยนเอเลี่ยนแตกบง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 โอ้ยโอ้เราเราได้ barrier อย่าเพิ่ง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 ไปไหนขอยิงก่อนขอยิงก่อนขอเก็บของก่อนเกมนี้จะได้ฝึกในเรื่องของการสังเกตนะผมสำหรับคนที่เล่นเนาะจะใช้สายตาเป็นหลักสังเกตนู่นสังเกตนั่นสังเกตนี่ครับผมถ้าสังเกตดีๆคุณก็จะได้ของดีไปด้วยอันนี้ลุงขอเป็น เงินมีพันสี่เอาอะไรดีลุงว่าลุงจะเอาอัพชิปเป็นสายแม่นแล้วกันอันนี้น่าจะผิดน่าจะเป็นแม่นนะผมอันนี้น่าจะเป็น speed อันนี้น่าจะเกี่ยวกับกระสุนแล้วอันบนสุดอันนี้น่าจะเป็น เอช พี นั่นคือบวกเลือดนะผมมาไม่เสียเวลาไปต่อ อันนี้คือลุงลุงกำลังย้อนวันวานเนาะบางอย่างลุงก็แบบรู้บ้างบางอย่างก็ลืมไปหมดแล้วว่าผมเกมมันเก่ามากเกมเนี้ยแต่คิดถึงวันวานนะผมเลยลองมาเล่นดูหน่อย โอ้โบงโบงแตก หาสวิตช์ไฟให้เจอก่อนโอ้ยมีเสียงเหมือนมีเสียงระเบิดมีเสียงระเบิดสวิตช์ไฟอยู่ตรงไหนเออนี่ตรงนี้นี่ไงโอ้ยมีเสียงระเบิดรัวๆเลยว่ะ เปิดไฟใส่ก่อนและเข้าห้องนอนไม่ใช่ละมันคนมันคนละเรื่องละมาเก็บก่อนเก็บก่อนโอ้ยได้เกาะเขียวโอ้ยข้างหน้าข้างหน้าไว้ไว้ไว้เดินติดเดินติดมาข้างหน้ายิงอีกตุ้มตุ้มแตกตรงไหนอีกวะ นี่นี่ตรงนี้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 มีไหนห้องไหนอีกห้องไหนอีกห้องไหนมีมีของในสมบัติให้ผมเก็บไหมไอ้ตังตังตังห้องนู้นมีตังเออเข้าได้แล้วเข้าห้องละเออตัวรวยแล้วโชคดีมีมันนี่ใช้ละเออนี่กล่องพยาบาลได้มาอีกหนึ่งครับผมตรงนี้ตรงนี้นี่น่าจะไม่มีอะไรนะเดี๋ยวลุงลุงว่าลุงไปต่อเลยว่ะเอ้ยเอ้ยเกาโต๊ะเก้าเก้าอี้หรือเก้าโต๊ะวะไม่กินพูดแม่แปลกแปลกแปลกมันมันชักแปลกแปลกอ๋อไม่ใช่เว้ยห้องห้องนี้เรามาแล้วนี่ว่ะชั้นล่างไหนขึ้นไปชั้นบนก่อนโหนี่ถังแก๊สอืมถังเกาแต๊ดไม่ใช่โอ้พูดผิดพูดผิดขอโทษครับขอโทษครับเราก็พูดอะไรไม่ดีแล้วเกินนี่โอ้ยนี่นี่กำแพงแตกกำแพงแตก ยิงยิงยิงกำแพงแตกกำแพงแตกเออนี่มีมันนี่ใช้ไปต่อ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  ว้ายเอเลี่ยนเอเลี่ยนเอเลี่ยนยิงยิงยิงบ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 งว้ายฟองสบู่เอาแม่งเลย โอ้โห เจอ item อะไรนี่วิ่งใส่วิ่งใส่เลยเราไม่สนเหี้ยอะไรทั้งนั้นอะเออนี่นี่นี่เอเลี่ยนไม่มาเอเลี่ยนไม่มาแล้วก็ไปก่อนโอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีมีมีมันมีกำแพงแตกกำแพงแตกยิงยิง เก็บ adjust speed โอ้ยได้อะไรอะชิปเหรอโอ้โหซิ่งซิ่งซิ่งนักวิ่งสี่คูณร้อยมาเปิดเปิดเปิดยิงบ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 ุ้มบุ้มบุ้มแบงแบงที่อะไรไม่รู้ละตัวมัวแล้วตอนนี้โอ้ยโอ้โหสี่ทิศสี่ทิศไม่รอดแน่ครับผมไม่สาวนักซิ่งตัวไม่รอดแน่เออนี่นี่บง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 กำแพงนี้กำแพงนี้ ยิงยิงยิงเอเลี่ยนเอเลี่ยนเอเลี่ยนตัวไหนโผล่มาต้องไม่รอดต้องไม่เหลือต้องเละเทะเละเป็นขี้นี่แตกให้หมดโอ้ยมันมันอยู่ห้องนู้นหมดเลยอะเออนี่นี่มานี่อีกตัวโอ้ยมันอยู่มันอยู่ว้ายเฮียว้ายว้ายว้ายเฮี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 ยเออ กูยอมยิงถังระเบิดใส่ตัวเองก็ได้วะ มาตุ้ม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 ว้ายก่อแตกแล้วก่อแตกก่อแตกโอ้โห ชิบหายเออนี่โดนถังน้ำมันไปหนึ่งดอก ยิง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 เข้าไปยิงเข้าไป ถ้าเป็นคนจริงใครวะแม่งจะมาปฏิบัติงานคนเดียวที่นี่วะมึงคิดว่ามึงเป็นอลิสใน Resident Evil หรือไงวะแม่งมาบุกตรงนี้คนเดียวหรือมึงคิดว่ามึงเป็นลีออนวะเฮ้ยแต่ว่าพูดถึงว่าตัวละครพวกนี้แม่งมันก็บุกที่แบบนี้คนเดียวนี่วะตัวพูดเชี่ยอะไรวะเนี่ยไม่รู้แหละพูดมั่วๆผมตอนนี้ไปมั่วมาแล้วเราตูมกำแพงแตกกำแพงแตกโอ้ยโอ้ยนี่นี่นี่โอ้ยมันมามันมามันมายิงให้หัวบานบูมบูมบูมลูกซอง อ้าว Grenade Launcher มาแล้วไม่ใช่ อาร์ พี จี จ้ะบูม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 แตกแตกแตก อะไรคุณพี่ว้ายบอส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 ไอตัวโอ้ยแตกแล้วนี่มา ตูก็อุตส่าห์ตกใจ ทำไมมันตายง่ายจังเลยพี่โอ้โห วาง ซี โฟ ก่อนวางโซฟาก่อน อืมแตกตูมแตกตรงไหนอีกเนี่ย อ่ะเราเราเป็นลูกซองดีกว่ามันจะมีโซนไหนครับผมที่เรายังอ่าที่เรายังไม่ได้ฆ่าเนาะมันมีโซนตรงนี้แล้วโซนตรงไหนวะเมื่อกี้เยอะๆข้างล่างเออใช่ใช่ใช่ข้างล่างข้างล่างใช่ไหมใช่ใช่ไหมใช่เออนี่ไงถูกละนี่ไงไอ้สองตัวโอ้โหนี่ไงนี่ไงเพียบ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  ทรงติงเพียบเลยทรงติงเพียบเลยนี่บูมบูมแตกบูมแตกบูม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 โอ้โหบูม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 โอ้ยพยาบาล บูมบูมว้าย คุณรปภตัวเพิ่งเห็นนะเนี่ยนอนเกลื่อนเลยทั้งด็อกตรงด็อกเตอร์เนี่ยโอ้นี่เข้าไปครับผมโอ้ได้ชีวิตมาอีกหนึ่ง very good ครับผมแหมบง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 แหมลูกซองแตกแตกโผล่มันก็แตกดิพี่ แตกแตกให้หมด มีอะไรไหมไม่มีครับผมน่าจะไม่มีอะไรละลงขอไปเลยแล้วกัน space bar ก่อนอื่นขอเน้นเอาเป็นแม่นเป็นหลักโหนี่ไงเราได้ shift speed มาหนึ่งครับผมสุดยอด ไปด่านต่อไปเลยแล้วกันไม่มีอะไรให้อัพละ อ่ะกดเป็นปืนหนึ่งก่อนบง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 ขอเคลียร์ก่อนเออนี่แหละสวยคงไม่มีอะไรแล้วนะแถวนี้เออนี่คงไม่มีอะไรแล้วนะโอ้ยโอ้ยมันมาอีกมันมาอีกมันมาอีกโอ้แต่ถ้าเราไม่เข้าไปก็ไม่ได้ไม่ได้แดกเหมือนกันนะไม่ได้ไม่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 ไล่แหลกเดี๋ยวเราเข้าตรงนี้ก่อนโอ้ยมีหนึ่งชีวิตพร้อมมันนี่อีกหนึ่งกองอ่ะไปก่อนไปก่อนไปก่อนตรงนี้ตรงนี้มีอะไรไหมน่าจะไม่มีอะไรนะเออลุงได้ขอเก็บชีวิตหน่อยโอ้ยอย่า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 เพิ่งอย่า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 เพิ่งเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นตัวขอเที่ยวสำรวจก่อนพวกมึงพวกมึงอย่าเพิ่งมาใจเย็นเย็นเอเลี่ยนพวกมึงเก็บเก็บชีวิตไว้ตรงนู้นก่อน เออนี่ไงโชคดีมี money ใช้เขาเก็บ money ก่อนนะผม money money ถ้าเราถ้าเราไม่มาเก็บก่อนถ้าใครจำดีก็จำก็เก็บไว้เก็บทีหลังก็ได้นะผมแต่ลุงขี้ลืมจ้ะลุงเลยเก็บแม่งก่อนเลยไอ้พวกนั้นนะนะพูดถึงโอ้ยโอ้ยโอ้ยบุ้มบุ้มโอ้ยแตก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 อืม เอาพี่พี่พี่เอาพี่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 ปิดประตูตีผมเลยอย่างนี้เหรอปิดประตูตีแมวเลยเหรอ อืมไอพวกเอเลี่ยนฉลาดนักนะปิดไฟแล้วแอบกัดกลางคืนเนี่ย น่ามี night vision ให้เรานะพูดถึงอ่ะบูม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 แตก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 ให้หมด เราซิ่งเหลือเกินอย่างว่าตัวผู้หญิงข้อดีของมันคือมันเร็วครับผมมันเร็วแต่บางไปหน่อยพลิ้วพลิ้วครับผมพลิ้วพลิ้วพลิ้วก็อย่างว่าเหมือนพี่บีอะตัวร้อยสามสองเงี้ยโยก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 ยิงโยกยิงนี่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  step step พี่บีนี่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 โยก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 นี่ step step ตัวร้อยสามสองเนี่ยนี่นี่นี่ซิกแซกซิกแซกไปเลย โอ้ยทำไมปืนเรา drop เยอะจังเลยวะมามายิงยิงตูมตูมตูมไม่รอดแน่พวกมึงไม่รอดแน่เออนี่ ต้องเล่นต้องเล่นเกมเร็วต้องเล่นเกมเร็วบุกตะลุยแบบเกมเร็วโอ้โหไอตัวแดงไอตัวแดงอย่าเพิ่งใจเย็น ไหนดูดิเราขึ้นไปข้างบนได้เปล่าครับเดี๋ยวลุงขอเช็คก่อนแล้วกันเฮ้ยขึ้นได้ ไม่มีอะไรทางข้างบนมา เดี๋ยวเราไปซอยกลางเลยกันโอ้เยอะเยอะเยอะมันมาเยอะดูดิ ตูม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 ว้ายตูมตูมโอ้โหมาเป็นกองทัพเอเลี่ยนเลยพวกมึงระเบิดแจ๊ะแจ๊กันไปเลย อืมตูมตูม เฮ้ยเราเห็นอะไรแวบๆกำแพงแตกกำแพงแตกยิงยิงยิงเออ เฮ้ยเฮ้ยออกมาห้องแกตตาลิงมา มา อ๋อมาแบบลัมโบ้ตัว เออสบายละอืมไม่รอดไม่รอดแห้งกันไปแห้งกันไปแห้ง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 กันไปให้หมดมาตัวมาแบบลัมโบ้มา มาไอสัตว์มา มาดิมาอีกดิอยากเจออยากเจอสักพันตัวมาดิ เออนี่ หายเกลี้ยงแตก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 แต่เราจะใช้มากก็ไม่ดีผมกระสุนเปลืองอยู่นะ มาเปิดเปิดไฟแล้วผมเปิดไฟละตรงนี้ตรงนี้ทางเชื่อมโอ้โหโชคดีชิบหายเลยว่าเมื่อกี้ยิงกำแพงแตกได้แกตเตอริ่งโอ้ไม่ต้องอธิบายแล้วมั้งคนน่าจะคนดูน่าจะเห็นแล้วล่ะ <laughs> มาวางระเบิดลูกแรกเอ้าลูกตัววิ่งมาตั้งไกลลืมวางลืมลืมลืมเก็บระเบิดวัดต้องกลับไปเอาระเบิดใช่ไหมเนี่ยเออนี่นี่นี่จริงด้วยวิ่งมาตั้งไกลลืมเก็บระเบิดโอ้ยิงเพลินเหลือร้อยห้าสิบร้อยหกสิบนัดแล้วอะ ตุ๊ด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 ไม่เหลือละตัวใหญ่ตัวแดงมามามาเออนี่เอากระสุน drop มาให้ตูซัดดีๆฝั่งนี้ยังไม่ได้ยิงยังไม่เคลียร์อะไรเลยเราอะเออนี่นี่นี่โอ้ยก่อเหลืองก่อเหลืองก่อเหลือง ตูมโหแหล่งทำลายล้างเลยแหล่งมั่วสุมเอเลี่ยนเว้ยมันผสมพันธุ์กันแล้วมันมาคลอดลูกกันอยู่ตรงนี้เว้ยใช่เปล่าวะตูพูดอะไรมั่วซั่วอีกแล้วเดี๋ยวขอขอเคลียร์ตัวเล็กก่อนเออนี่นี่มามาลงไปก่อนเนาะผมลงไปก่อนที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 บูม วาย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 เยอะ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 เออเยอะเยอะพี่ชอบนี่ มาอีกลูกหนึ่งมับคอให้ อ่าล่นหนี ล่นหนีไม่ใช่วิ่งหนีดิพูดผิดพูดผิดเผื่อไปพูดไทยปะแลดเมืองมาแล้วครับผมยิงก่อนยิงก่อนขอเก็บก่อนเฮ้ยตรงนี้มีอะไรอ่ะคงจะไม่มีอะไรแล้วล่ะเดี๋ยวลุงขอเคลียร์กล่องก่อนตรงนี้น่าจะมีเงินนะผมกล่องแถวเนี้ยมีมันนี่ใช้มีมันนี่ใช้ ยิงไปก่อนนะผมเจ๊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 ยิงกล่องก่อนเดี๋ยวออกประตูไหนก่อนเออน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะลุงว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนมันมีอีกห้องหนึ่งครับผมใช่ปะวะเออตูเก็บไปแล้วอ่ะงั้นก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะ โอ้มีเงิน สี่พันเจ็ดร้อย เว้ยเออลุงว่าลุงขอพอแค่นี้ก่อนเนาะถ้าใครดูมาถึงตอนนี้แล้วตัวลุงเริงก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะจ๊ะถ้าชอบช่วยกดไลค์ถ้าใช่ช่วยกดแชร์ถ้าแคร์กดติดตามกดกระดิ่งกดระฆังเพื่อเป็นกำลังใจลุงเริงทำคลิปถัดๆไปด้วยนะครับผมถ้ายังไงตอนนี้ตัวลุงเริงขอตัวลาก่อนนะครับผมบ๊ายบายจ้าเออถ้ามีใครสนใจอยากให้ลุงเล่นเกมเก่าเกมไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมเดี๋ยวลุงจะเอามาเล่นเนาะถ้าลุงโหลดได้นะถ้ายังไงตอนนี้ตัวลุงเริงขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจ้า